ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราอยู่กับรายการผู้ปกครองเยี่ยมบ้านนะคะ
มึงก็บอกเขาไม่ว่าคนคุยเก่า
วันนี้เจอหมูร้านแรกเลยรู้ป่ะที่กินแล้วรู้สึกว่ามีหมูอ่ะ
เพราะว่าไม้ตรงนี้ก็อาจจะมาลงอยู่ตรงหลังเราได้ถูกปะ
บางทีโดนเหล็ก
ตั้งแต่ฝึกงานมาเหตุการณ์ไหนที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจช่องนี้มากแบบว่าเลือกไม่ผิดว่ะที่มาฝึกที่นี่
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องทิมมี่ไทม์ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราอยู่กับรายการผู้ปกครองเยี่ยมบ้านนะคะซึ่งปกติเนี่ยเราจะเป็นการสุ่มว่าจะได้ไปบ้านใคร แต่วันนี้มันเป็นกรณีพิเศษ มันมีน้องฝึกงานคนหนึ่งเขาใกล้จะฝึกงานจบและชีวิตเขาน่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ล็อกมง only ค่ะนี่
น้องโบ๊ท มีประวัติมายังไง
เดี๋ยวเรามาฟังประวัติน้องโบ๊ทกันด้วยวันนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพี่ที่สตูถึงเรียกน้องว่าโบ๊ทฮ่าฮ่ามันมีที่มา ไม่ใช่การบูลลี่แต่อย่างใด
ไม่ใช่การบูลลี่มันเป็นคนพูดเอง
ใช่เขาพูดเองมันมี story เดี๋ยวเรามาฟังกันเป็นเรื่องที่ทำให้เรายังเล่าแล้วก็ขำจนถึงทุกวันนี้ โอเคไม่รอช้าเราไปบ้านโบ๊ทกันเลยดีกว่าไปค่ะทุกคน let's go
โอเคครับเราถึงบ้านน้องแบงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเอาโบ๊ทเหรอฮะชื่อทำไมต้องโบ๊ทแบงค์เหมือนกันเนี่ยไปฮะเดี๋ยวเชิญฮะไป
โอ้ยวันนี้คงเงียบแปลกๆนะพี่เอก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้บ้านน้องโบ๊ทนะฮะ เหมือนอุปกรณ์ทำพ็อปเลยจริงๆคุณพ่อสวัสดีครับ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  สวัสดีครับโอ้วันนี้อยู่กันทั้งบ้านเลยนะฮะไม่กล้ากระโตกกระตากเหมือนน้องเอ็มนะที่แบบอยู่แค่น้องเอ็มแล้วต้องมีมารยาทแล้วนะครับทุกคนว่ามีผู้ใหญ่ผู้สูงเยอะๆนะฮะ
อยากทำขนมค่ะคุณแม่วันนี้
เฮ้ยซาลาเปากับสาคู โบ๊ท นั่ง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 มาถึงบ้านต้องสัมภาษณ์ถามก่อนเลยที่บ้านนี่อยู่กันกี่คนฮะ
เอาจริงๆก็อยู่กันประมาณ3 คน
เอ้าแต่พี่เห็นมากกว่า3นะ
ก็มีพี่ที่เขามาช่วยพ่อทำงาน
อ๋อ พ่อแม่เรา3 คนแล้วก็ทวด
ทวดก็อยู่บ้านหลังนี้ครับ
อ๋อ
แต่ว่าพอดีคุณย่าไม่อยู่ก็เลยมาพักบ้าน
ก็คือหลักๆ3 คนก็มีพี่น้องไหม
ไม่มีครับลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวอ๋อลูกคนเดียวโสดไหมฮะตอนนี้
โสดอยู่ครับ โสด
แล้วอันเนี้ยผมอันนี้คือ exclusive กว่าเข้าไปเรื่อง55เอาเรื่องแฟนเขาก่อน คือเนี่ยมันเป็นประเด็นที่สตูมากคือคนในสตูล้อคุณหนักมากว่าคุณว่าเก้าอี้จะแตกเมื่อกี้ผมนั่งแล้วมันยุบลงไปนิดนึง
ใช่ทำเมื่อกี้ด้วย
ทำเมื่อกี้
ไม่เป็นไรนี่แหละทำไมฮะคือแบบคุณมีประเด็นอะไรกับแฟนเก่าเห็นคุณในสตูล้อกันหมดเลยทำไมต้องกลับไปแฟนเก่าแฟนเก่าคือยังไงมันเป็นยังไงในสตูไม่ต้องล้อคุณอย่างนี้อันนี้ผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้เข้าไปวุ่นวายกับเรื่องคุณแต่ว่ามันเป็นที่ talk of the town ในสตูมาก
ได้ความว่าคบกันมาแล้วผมผูกพันไงว่าคนนี้เขาเหมือนเป็นคนแรกในของทุกๆอย่างของผมอะไรแบบนี้ มันก็เลยเกิดความผูกพันอะไรเงี้ย
น้องเนยใช่ไหมฮะอ๋อไม่ใช่เหรออ๋อคนละคนเหรอ
กี่ปี
ประมาณ2 ปีครับถามว่าสำหรับผมอ่ะเขาคือคนแรกสำหรับทุกอย่างเลยมันเลยแบบผูกพันเลย
อันนี้เป็นการง้อเขาป่ะ
ไม่ใช่
แล้วอะไรคือไปงงไปง้อมันคือเรื่อง
comeback ไหมหรือยังไง
แล้วทำไมเรื่องราวเป็นไงเห็นในสตูชอบแซวมึงกลับไปง้อทำไมมึงนู่นนี่ทำไมแล้วมันจะกลับไป
เขาคุยกันอยู่ทุกวันหรือเปล่า
คือยังไงครับมันเป็นยังไง
คุยกันบ้างแล้วแบบเหมือนแบบปรับเข้าหากันใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอทีนี้มันไม่ work ก็เลยเป็นเพื่อนดีกว่า
พูดความจริงดิน้อง
อ๋อแสดงว่าปรับความคิดแล้วก็คือไม่รอด
ใช่ก็เลยเป็นเพื่อนดีกว่า
ขอ fake news หน่อย fake news เกิดอะไรขึ้นแป้ง
ไม่ใช่ fake news
เกิดอะไรขึ้น
คือเวลาต้องเป็นอย่างนี้สตูเนี้ยเวลาเราจะทำความรู้จักให้มันสนิทกันขึ้นเนี่ยเราจะชอบถามเรื่องแฟนเรื่องชีวิตเรื่องน้องเป็นมายังไงอะไรอย่างนี้เพื่อเราจะได้มีเรื่องมาแชร์กันเรื่องคุยกันนอกเหนือจากเรื่องงานก็เลยถามว่ามีแฟนไหมตอนแรกมันบอกไม่มีพี่ผมไม่มี เลยแล้วมันบอกว่าเพิ่งเลิกไม่มีแล้วทีนี้ก็ลามไปเรื่องแล้วมึงอยู่หอกับใครอะไรอย่างนี้ก็อยู่กับเพื่อนสักพักหลุดมาว่าก็อยู่กับแฟนเก่าด้วย แล้วก็มีเพื่อนเหมือนห้องนั้นอยู่หลายคนบอกอุ้ยห้องมึงใหญ่นะ อยู่กันหลายคนแล้วหนูก็ถาม
จริงเหรอ
ประเด็นคือมีเพื่อนอยู่แฟนเก่าในห้องเดียวกันตรงนั้นแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันแล้วคือประมาณนั้นเราบอกโอ๊ยคนอย่างเงี้ยมันเลิกกันไม่ได้หรอกถ้ายังอยู่ด้วยกันอยู่กลับไปอยู่บ้านนี่เนาะสักพักอีกวันนึงมาเขาดีกันแล้วพี่
ก็คุยตอนแรกคุยกันเหมือนจะดีไงพี่แล้วพอไปมามันก็แบบต่อไม่ติด
แต่ตอนนั้นมึงมีกันแล้ว
ไม่ดี
แล้วคือสาเหตุที่ต่อไม่ติดเพราะอะไรนะไอ้นี่รักเขาอยู่รักเขารักแต่ผู้หญิงบอกว่าความสัมพันธ์ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วเราเป็นเพื่อนกันดีแล้วเพราะว่าสองคนนี้เขาเริ่มกันจากเป็นเพื่อนกันมาก่อนนี่รู้ทุกอย่างถูกไหมน้อง
ครับ
โอเค
ไม่เศร้าเลยอ่ะ
เอาที่พี่พูดเรื่องจริงไหม
จริงจริงจริง
ก็เป็นความรักเรื่องนี้แล้วกันตอนนี้จบแล้วจบได้ดีจบกันแบบว่าเป็นเพื่อนกันแล้วไม่มีนั้น นี่ก็ความรักเขาก็เป็นเพื่อนกันแล้วจากที่สรุปมาก็แบบวนเวียนกันอยู่สักพักกว่าจะ move on มาได้นะคุณทับทิม โอเคมาเรามาเข้าเรื่อง55กันดีกว่า ยังไงฮะเรื่อง55ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่พวกคุณอยู่ในเหตุการณ์คือยังไงฮะ
วันนั้น
นี่คุณแม่ซาลาเปามาให้ด้วยเอ้ย
ว้าว
ใช่ไหมโค้ช
ทำเองครับทำเองครับ
เดี๋ยวไปรับประทาน
55 55เป็นเรื่องตอนนั้นไป
ไม่เอาไม่เอาบนเราเอาแป้งเหล้า
ระยอง
เอาแป้งเหล้าดีกว่าเรื่องนี้มันมีที่มา
แป้งเราเดี๋ยวแกล้งทักผมว่า
ไประยองแล้วเราก็เลิกกองดึกมากวันนั้นโกดแคมป์แล้วก็ไปกินข้าวต้มโต้รุ่งกันแล้วทีนี้สั่งกับข้าวมากันเยอะมากเพราะว่าหิวโซกันมากแล้วน้องอ่ะกินหมดเลยแล้วหนูเดินไปเติมน้ำแข็งหนูก็เลยถามว่าเอ้ยแล้วมึงน้ำหนักเท่าไหร่เหมือนแบบกินเยอะอย่างเงี้ยน้ำหนักเท่าไหร่แล้วมันก็พูดผม55ครับพี่ แล้วตัวเท่านี้ แล้วหนูหันไป มึงผอมกว่ากูอีกเหรอ แล้วทุกคนงงกันหมด55และไอ้แบงค์น้องฝึกงานหายไปแล้วไอ้แบงค์ซึ่งมันตัวประมาณโบ๊ทอาจจะเล็กกว่าโบ๊ทหรือใหญ่กว่าโบ๊ทนิดหน่อยมันบอกแต่ผม75นะครับพี่ แล้วไอ้โบ๊ททุกคนก็แบบโบ๊ทมึงยัง55อีกเหรอยัง55อีกเหรอไอ้โบ๊ทก็ยืนยันผม55ผม55จริงๆพี่ แล้วหนูก็เลยหาไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟผอมสุดแล้วแต่สูงก๊อฟมึงเท่าไหร่52ไอ้ก๊อฟตัวเท่านี้52ไอ้โบ๊ทตัวเท่านี้55แล้วก็เถียงกันอยู่งั้นอ่ะสักพักถึงไปนั่งเปิดเริ่มเครียดแล้วกูไม่ได้55จริงป่าวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่จำผิด74 75 75
ยังไม่เท่า
ไอ้แบงค์อีกไอ้แบงค์บอก76ก็แบบฮะมึงยังตัวผอมกว่าแบงค์อีกเหรอ ในความแบบตาเราเห็นไง ก็เลยแบบโอเคกลายเป็นโบ๊ท55
หน้าจริงจังมากอะตอนบอกว่า
หน้าไม่ยอมอ่ะพี่เข้าใจเขาว่าไม่ยอมอ่ะไม่พี่ผมตัวเล็กไงผมเลย55แล้วมันก็เลยเปิดรูปตอนมัน55ให้ดูเดฟเลยล่ะทีนี้มันเป็นนักบอล ถ่ายเขาดูดิอันนั้นตอน55ที่ผมช่างผมตัวเท่านี้เดฟมาเลย ตายแล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่
75
ยัง75อีกเหรอ
80 80เอา80ขึ้นเอามันต้องขึ้นบ้างแหละ
นั่นแหละก็เลยกลายเป็นที่มาของโบ๊ท55เพราะ of the Town เพราะวันนั้นอ่ะพูดกลางโต๊ะใหญ่
ใช่
ทุกคนอยู่หมด
ใช่
นี่คือที่มาของ55
ใช่
โบ๊ท55นี่คือวีรกรรมของน้องเขา แต่ว่าคือที่บ้านอ่ะทำซาลาเปาขายนะอร่อยมากผมกินหมดแล้วลูกหนึ่ง คือทำเป็นพวกของขายนะหรือว่ายังไง
แม่ชอบทำขนมครับแล้วทีนี้ก็ตอนแรกก็ทำกินกันที่บ้านเนี่ยแหละแล้วทีนี้เหมือนพ่อก็แบบว่าลองมาทำขายไหมเผื่อจะตอบโจทย์แม่ก็เลยลองมาตั้งร้านขายเล็กๆเนี่ยแล้วก็มีลูกค้ามาซื้อเขาก็เอาซื้อไปแล้วเขาก็มาซื้อซ้ำอีกจนแบบว่าเขาก็ทำเรื่อยๆแล้วทีนี้ก็ทำหลายๆอย่าง
ขายที่ตลาดแถวนี้เหรอฮะ
เป็นขายตอนเช้าครับมันแบบว่าหน้าซอยอะไรเงี้ย
อ๋อมันจะมีคน
รถผ่านข้างๆร้านหมูปิ้งอะไรประมาณนี้ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่
ใช่
ที่ถือว่าอร่อยมากมืออาชีพมากเลยนะคุณทับทิมผมกินไปแล้วอะหมดเลย
คุณกินรสอะไรไป
ถั่วแดง ไส้หวาน หมดแล้วฮะ
ปกติขายอะไรบ้างคะ
ปกติแล้วแต่วันครับบางทีก็ขนมปังกลมขนมปังกระเทียมที่เคยเอาไปฝากที่สตูแล้วก็หลังๆก็มีสาคูซาลาเปามาอะไรเงี้ย ก็เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วแต่แม่ซื้อของ
แต่อาชีพหลักๆคือคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรฮะ
พ่อส่วนมากก็รับเหมาก่อสร้างครับ
แต่แม่ก็เป็นแม่บ้าน
แม่ก็ตอนแรกก็มีงานรับเย็บผ้าอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ทำแล้วทำดอกไม้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ทำแล้วเขาเลยไปช่วยพ่อทำกับพ่อ
แต่คุณแม่เก่งนะเขาทำงานฝีมือเยอะเนาะ
โอเคนะคุณทับทิมนี่คือโบ๊ทนะฮะของเราเดี๋ยวจะให้โบ๊ทพาก่อนไปทัวร์บ้านกินฝีมือแม่ก่อนอร่อยมากคุณทับทิมทุกคนลองแบ่งกัน
ไม่ถ้าเป็นลูกจริงๆต้องรู้ว่าอันนี้ไส้อะไร
อันนี้น่าจะหมูสับ
ไม่เพราะพี่แหวกหมดแล้วทุกอัน
เอาจริงเหรอ
หมูสับหมูสับ
เช็คไส้
ถั่วแดง
อร่อย
ขายอยู่ตรงไหนนะถามไปยัง
หน้าปากซอยแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะกินกันเสร็จนะฮะเราก็จะให้โบ๊ทจะพาทัวร์ห้องพาทัวร์ห้องเสร็จก็จะทำขนม พอขนมเสร็จก็ต้องพาไปร้านเด็ดแบบร้านน้องอาร์มปะ
น้องเอม
น้องเอมนะฮะแล้วก็พาแบบแฟนเก่าตอนท้ายว่าเราจบได้ดีนะติดต่อเขาเลย
ไม่คือนอกจากแฟนเก่ามีอีก
ยังไงฮะ
ยังไง อะไรไหม
ไปดูคอนเสิร์ตเก่าในเก่าเก่าในเก่าเก่าในเก่า
คือเป็นอย่างนี้มันเป็นวันที่เราไปออกกองตำนานเกี่ยวกับความรัก และคนนี้เขาโอนให้ออกโดนเขาเป็นคนโสดคนเดียวแล้วเขาก็ไปถามผีว่าผมจะมีโอกาสกลับไปดีกับแฟนเก่าไหมครับ ผีตอบมีเริ่มดีใจแล้วดีใจนิดนึงเห็นหน้ารู้เลยดีใจสักพักถามใหม่ว่าแล้วผมจะมีคนใหม่ไหมครับผีก็ตอบว่ามีอีก คือตอนมันเดินกลับมาต่อไปเป็นคิวพี่เอกพี่ทีมใช่ไหมแล้วหนูนั่งรอมันไปพูดกับไอ้แบงค์ใหญ่เลยเขาตอบอย่างนี้เขาตอบอย่างนั้นมันเชื่อหมดเลย มันเชื่อคำตอบใน spirit box หมดทุกอย่างแล้ววันนั้นพอกลับไปที่สตูมีคอนเสิร์ตอีนางนี่ไปดูคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บตอนเช้าเราไปถ่ายบ้านเฮียบาสบ้านพี่โบหนูเห็นแล้วน้องนั่งยิ้มกับโทรศัพท์ยิ้มคุยโทรศัพท์เอ๊ะ เฮ้ยโบ๊ทมึงเป็นอะไรมึงมีคนใหม่แล้วเหรอ เมื่อคืนนี้พี่ผมไปคอนเสิร์ตได้มาคนนึงเฮ้ย
เพราะ spirit box นะฮะ
เพราะ spirit box นะเนี่ย
แล้วคนที่ได้คือใครพูดไป
คือใครคนนั้น
เพื่อนก็เพื่อนนี่แหละ
อ่ะทำดีๆเพื่อนแบบไหนอ่ะเพื่อนอะไร
เพื่อนไง
ให้ใครพูดพี่หรือน้อง
เอาจะพูดเองหรือให้พวกพี่พูด
เขาเป็นเพื่อน สมัยตอนปีหนึ่งครับแล้วก็เขา reply มา
ก็ยังใช้คำว่าเพื่อนอยู่เนาะ
เขาเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะเขาเป็นเพื่อนจริงพี่
เอาที่บอกพี่ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
เขาเป็นเพื่อนจริงเขาเป็นเพื่อนตอนปีหนึ่งก็เรียกกันเป็นเพื่อนแหละเพราะว่าเขาอายุน้อยผมปีหนึ่งใช่ไหมก็เขา reply มาด้วยเหรอ ผมบอกว่าใช่มาด้วย แล้วเขาบอกว่าไปตรงกลางไหมบอกว่า ผมบอกว่าได้
ไปตรงกลางคืออะไรอ่ะ
คือไปกลางลานเลยตรงกลางแล้วผมก็ไปแป๊บเดียวนะแล้วผมก็กลับมาเพราะเขามากับเพื่อนอีกคนอีกหลายคนนะไม่อยากไปนาน
แล้วทำไมวันนั้นคุยโทรศัพท์ต้องยิ้ม
คุยเฉย
เพื่อนกูไม่เห็นเคยโทรหามาคุยเลย มีโทรมาด่ากันอย่างเดียว
ปกติถ้าเรามีเพื่อนตอนปีหนึ่งเราจะไม่เรียกว่าเพื่อนตอนปีหนึ่งทำไมเรียกว่าเพื่อนตอนปีหนึ่งเพื่อนเก่า
มึงก็บอกเขาไปว่าคนคุยเก่า มึงพูดไปเลยคนคุยเก่ามึงพูดเพื่อนเพื่อนอะไร
ก็ให้เกียรติเขาเป็นเพื่อนไง
เป็นใครเอาให้ตอบอีกที
คนคุยก็ได้
เอางี้ห้องนอนมีความลับอะไรไหม
เอาเร็วๆพี่เข้าไปดูเองดีกว่า
เก็บยังเมื่อเช้าเก็บยัง
แม่เก็บให้เรียบร้อยแล้วมั้ง
ไม่ได้บอกครับว่าแม่ไม่ค่อยเข้าห้องส่วนมากจะเข้าเอาของมาให้แล้วเขาก็ออก
ถ้าเห็นความซกมกก็คือเป็นตัวมึงเองเลย
ใช่ก็ตัวผมเอง
โอเคโอเค
โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปอยู่ในห้องนอนน้องโบ๊ทกันนะฮะว่าเป็นคนยังไง นะทุกคนไปดูกันครับ let's go
คุมไปหมดแล้ว ถึงว่าครับห้องผมไม่มีอะไรมีแค่นี้
นี่ ห้องนอนของน้องโบ๊ทของเรานะฮะ
เรียบร้อยแล้วตี
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ทำไมมีลายเซ็นตรงประตูเต็มเลย
อันนี้คือเป็นลายเซ็นเพื่อนนะครับ
อ๋อ
ที่แบบว่าใครมาบ้างก็จะต้องลายเซ็นนี้
พี่เอก
ผม
พี่เอกเซ็นน้องแล้ว
เดี๋ยวผมขอเอาไป
ลายเซ็นเพื่อนหุ้ยเท่อะอนุสรณ์สถาน
ผมดูพี่อาร์โอน่า บ้านประตูใช่ครับผมก็เลยอยากทำตามอ่ะ
เอางี้ไหนชื่อแฟนเก่ามึง มันต้องมีแหละว่า
อยู่ข้างผมอ่ะ
พี่ปู๊ดแล้วพวกพี่ต้องเซ็นตรงไหนตรง
เอาตรงที่ว่างก็ได้พี่
อ่ะให้พี่ๆเขาเปิด
มา
ลายเซ็นพี่เอก
โอ้ยแล้วอันนี้เป็นถ้วยรางวัลอะไรมาคะ
อันนี้เป็นไปแข่งบอลเดินสายนะครับแล้วก็ได้แชมป์แต่ว่ามันหักไปแล้ว ได้ที่3
แล้วเวลาแข่งบอลเนี่ยถ้าสมมติแข่งกันมันแข่งกันทั้งทีมใช่ไหม10 กว่าคน
ใช่
แล้วมันจะตัดสินยังไงว่าถ้วยรางวัลต้องอยู่บ้านใคร
อันนี้วันนั้นเหมือนทีมไม่ได้ไปครับแล้วแบบว่าให้ผมไปรับผมก็เลยเก็บไว้ที่บ้าน
รีบมาเลย
ว่าเป็นกัปตันธงกัปตันทีมอะไรไม่ใช่
แม่สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เมนูอะไรจ้า ส้มตำ
ส้มตำ
ครัวติดมากแบบพอ
ก็คือเวลานอนกลิ่นกันแล้วก็ลอย
ก็หอมแล้วสิก็ตื่นขึ้นมาด้วยกลิ่นหอม
ไม่มีอะไร
เฮ้ย
แล้ว
ซ่อนอะไรไว้ในตู้เสื้อผ้าเปล่า
เสื้อผ้าไม่มีอะไรมีแต่เสื้อผ้า
อันนี้กระเป๋าตังค์แม่ให้มาตอบอ่ะ
ใช่ครับกระเป๋าปู่
เลิศนะซ่อนไว้หมดแล้วไงของ
ไม่มี
ก็พี่บอกพี่เก็บของล่วงหน้าแล้ว
เขาบอกเขาเก็บของแล้วอ๋อเขาเก็บหมดแล้วอะไรที่เป็น ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ชื่อแฟนเก่าเหรอ
ใช่ครับ
นะก็ประมาณนี้ห้องน้องโบนะทุกคนก็เดี๋ยวให้สาวๆนะไปช่วยคุณแม่ทำครัวกันวันนี้ก็จะพาทำอะไรกันเดี๋ยวไปดูครับ let's go
แกเหงาแกเหงา มึงไม่ค่อยคุยกับถ้วยมึงอะสิ
ชื่อว่าคุยตลอดว่าก็เข้าไป
ถ้วยอายุเท่าไหร่แล้วคะ
โอ้เอานั่งยาวหล่าจ้า
80 86
หนู เอาน้อยเหรอ1,500เห็นว่าน้อย
ไม่ใช่
อายุเหรอ
92เฮ้ย
92
89มา1,100
เอาเลยนะ
89ไม่แข็งแรงมาก แล้วยาวันหนึ่งทำอะไรบ้างจ๊ะ
ย่าเหรอ นั่งกินนอนกิน
ไอ้ยะ วายจังจ้า
เป็นเสือนอน
โอ้
สบายเลย
ไอ้เนี่ยเหรอไอ้เนี่ย
มาหาบ่อยไหมมาหาบ่อยไหมคุณแม่
บ่อย ไปนู่นบ้านไปบ้าน
ไปหาบ่อย จริง
ลาทวดดุไหม
ๆแต่ก่อนดุนะ เราตี
ตีเหรอเคยตีน้องโบ๊ทไหม
โบ๊ทเหรอ ตีก็ไม่เราก็ไม่ได้ทำอะไร
ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนี้ตลอด
สมพรปากนะลูกนะทำสมพรปากลูก
คือไอ้นี่ไม่ใช่หลานด้วยซ้ำกอดอยู่ตรงนั้น
ไอ้นั่นหลานจริงไม่ก่อนเลยดูนะดูนะ โอเคเดี๋ยวหนูก็หนูไปด้านหน้าก่อนนะ
ไปไหน
นี่นั่งกินข้าวตรงนี้
ที่ไหนล่ะ
หน้าบ้าน
เอาสบายสบาย
โอเคเดี๋ยวมาคุยด้วยตอนก่อนกลับหลัง
ตกลงตกลง
โอเคตกลงตกลงโอเค bye bye shake hand shake hand โอเค thank you thank you
จะบอกว่าบ้านน้องโบ๊ทนี่เขาทำอาหารเก่งมากเลยคือทุกอย่างดูเหมือนร้านขายของจริงอ่ะเดี๋ยวลองชิมปีกไก่ทอดนะฮะ อร่อยอยากถามโบ๊ทเหมือนกันว่าอาชีพในฝันเราคืออะไรเนี่ยคุณมาฝึก Epic Time คุณอยากได้อะไรกลับไปเป็นวิชาแล้วคุณจะเอาอะไรไปพัฒนาตนเองเพื่อไปต่อยอดอาชีพคุณคืออะไรอ่ะ
ผมอยากทำ YouTube ครับ
อยากทำ YouTube
ใช่ครับเป็นความฝันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วครับเพราะว่าดู Epic Time ด้วยดูโอน่าด้วย ดู Epic Time มันตั้งแต่ช่วงที่พี่ทำธุรกิจพันล้าน ให้ธุรกิจร้อยล้าน
โหนานแล้วชอบใช่ไหม
ชอบ
ถามย้ำก่อน ชอบใช่ไหม
แล้วความรู้สึกแรกที่ได้มาที่นี่คือรู้สึกยังไง
วันที่โดนสัมภาษณ์ก็คือวันที่ผมนอนอยู่บ้านนี่แหละผมได้ยินเสียงโทรศัพท์แต่ผมว่าเล่น iPad อยู่ผมไม่ได้สนใจไงว่าผมคิดว่าเพื่อนโทรมาแต่ว่ามันไม่ขึ้นผมก็เลยหันไปมองโทรศัพท์มันขึ้นเบอร์ผมเลยกดรับปุ๊บเป็นเสียงเวสโทรมาจังหวะนั้นอะสติผมหลุดอะเพราะผมไม่คิดว่าผมจะได้สัมภาษณ์อะไรเงี้ย พอก็ให้สัมภาษณ์ไปปุ๊บผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะติดหรอกเพราะว่า มันก็การแข่งขันมันก็สูงใช่ว่าแบบมันเป็นช่องที่ดังมาก ผมส่งไปแบบโดยแบบว่า
ไม่คิดว่าจะได้
ใช่วัดไปเลยว่า
ถึงไหมได้ไหม
ถึงไหมอะไรเงี้ยแต่ติดมาผม
ดีใจไหม
ดีใจดีใจมากตื่นเต้น
แล้วรู้สึกไงมาแล้วเฟลป่ะ
ไม่เคยหรอกครับ พูดแบบพี่ๆทุกคนน่ารักมาก เหมือนใน YouTube เลยเหมือนที่เห็นเลย
จริงเหรอนี่ใส่พี่เหมือนใน YouTube เลยเหรอ
ใช่
จริงเหรอวะ
นางกลัวพี่เอกนะนางบอกอยู่ตลอดนะกลัวพี่เอก
ใช่กลัวใครสุดกลัวใครสุด
กลัวพี่แป้ง แล้วก็รอแล้วก็กลัวพี่เอก
แต่พี่ไม่เคยว่าใครเลยนะ
แล้วพี่เอกมีแต่อะไรนะไปกลางบอร์ดเกมเลยกลางมาเลยมาเลย
ไม่ชวนเล่นนะพี่อ่ะ
ไม่ก็กลัวแบบเกรงใจไง
แล้วพี่ไม่กลัวเลย
พี่เขาเงียบๆผมก็กลัวแหละแต่ว่าแบบไม่ค่อยกล้าพูดด้วยอะไรเงี้ย
ตั้งแต่ฝึกงานมาเหตุการณ์ไหนที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจช่องนี้มากแบบว่า เลือกไม่ผิดว่ะที่มาฝึกที่นี่เนี่ย
ผมว่ามันแล้วแต่สถานการณ์นะพี่ว่าถ้าเป็นช่วงที่รถเสีย ที่ EP รถเสีย ผมรู้สึกว่าทุกคนช่วยกันทุกคนแบบว่าไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่ากล้องหรือว่าพ็อปทุกคนรวมกันช่วยพี่แล้วแบบว่าจนแบบงานมันออกมาได้ขนาดนั้นอ่ะเพราะว่าทุกคนก็เหนื่อยทุกคนพักพร้อมกันกินพร้อมกันเงี้ยผมชอบมาก
เอาว่ะ จริงป่าวะ จริงป่าวะ
จริงจริง
มีอะไรอยากบอกพี่เอกพี่ทิมไหม
คือก็อยากจะบอกว่าผมก็คือ FC คนหนึ่งที่ดูพี่ไปตั้งนานแล้วผมเป็นเกียรติมากที่ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในช่องนี้พี่
ครับผม
โอกาสครับ
เช่นกันเช่นกัน เช่นกันที่นี่ก็เข้ายากบัวได้มาบัวก็เต็มที่แต่เด็กฝึกงานลูกนี้เก่งทุกคนนะจากที่ผมเห็นนะผมก็ไม่ได้เข้าไปสุงสิงกับน้องๆเพราะว่ามีพี่ๆเขาดูแลกันอยู่แล้วผมก็ไม่ได้ไปรู้ว่าน้องคนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงเนาะแต่ว่ารู้แต่เห็นจาก คร่าวๆก็ดูเป็นคนขยันทุกคนน้องวุฒิพิมพ์ขยันทุกคนนะเก่งทุกคนนะฮะจบไปผมว่ามีงานทำทุกคนเราลืมถามคำถามนี้อย่างเราถามเอ็มไปแล้วใช่ไหมว่าสเปคคือพิมพ์มาสเปคของโบ๊ทเนี่ยเป็นใคร
ฝ้าย4EVE ครับ
เย้
นี่เราชอบ T-Pop กันหมดเลยเหรอ
ไม่มีออกแนวแบบชอบนางเอกหนังอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยเหรอวะไอ้ก๊อฟสเปคเป็นไงก๊อฟ
ซีรีส์
เรื่อง
ยากชะมัด
ยากชะมัดรักภาษาอะไรรักภาษาอะไร ยากชะมัดรักภาษาอะไรใน Netflix ใน Netflix
อร่อยมากเลย
ทำครั้งแรกเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้ขอบคุณค่ะไก่ทอดอร่อยมากจริงไก่ทอดอร่อยมากบดดื้อไหมคะแม่
ต้องถามคุณแม่ว่าโบ๊ทดื้อไหม
ดื้อ
บางวัน
ไม่บอกทุกวันแหละแต่ตอบไม่ได้
ต้องถามพ่อดื้อกับพ่อ
ดื้อกับพ่อนั่น
กลัวใครมากกว่ากันเราอะแม่กับพ่อ
พ่อ
กลัวพ่อเพราะว่าไม้ตรงนี้ก็อาจจะมาลงอยู่ตรงหลังเราได้ถูกปะ
บางทีโดนเหล็ก
กลัวพ่อมากกว่าพ่อดุ
พ่อดุ
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กนี่จำได้โดนท่อแป๊บอะ
ไม่แล้วมึงทำอะไรล่ะเขาถึงตีมึงอะ
ทำอะไรมันจำไม่ได้แล้ว
น่าทำไมจำไม่ได้ ทำไมจำไม่ได้ ไม่เป็นไรตอนวัยเด็กเราก็ต้องโดนฟาดกันมาบ้าง
ถูกทุกคนแหละนะ
อุ้ยแม่จำได้เห็นไหมล่ะ
รักพ่อแล้วไม่ยอมมาไม่อยากทำงาน
อ๋ออยู่ร้านเกมเขานัดประมาณบ่ายโมงผมมาบ่ายสามหายไป2 ชั่วโมงมาถึงก็มากับเพื่อนนี่แหละพ่อก็แบบว่าให้เพื่อนเอารถไปเติมน้ำมันแล้วเพื่อนออกไปปุ๊บอะโดนเลย คือไม่พร้อมเลย
นี่ก็วางแผนพาเพื่อนมาพ่อจะได้ไม่กล้าตี
อ๋อแต่พ่อรู้ทัน
ไม่ตอนนั้นอ่ะเพื่อนน่าจะรู้แล้วแหละว่าพ่อเองโกรธอยู่
เพื่อนได้ยินเสียงดังป๊อปเหมือนเพื่อนขับรถแล้วเร่งไปเลย ไปเลย
แล้วร้องไห้ปะ
ก็ร้องอะพี่ผมก็วนอยู่แถวนั้นหนีไม่ได้ประตูก็ปิดอ่ะ
อ๋อวิ่งหนีด้วยเหรอ
ก็ยิงวนอยู่เนี่ย
ตอนนั้นกี่ขวบละ
ตอนนั้นก็เท่าไหร่อะแม่ ป.3
ป.3
ขับมอไซค์
ป.3 ขับมอไซค์ไปร้านเกมโว้ย ตัวอย่างไม่ดีอย่าไปเอาเรื่องไปเอาตัวอย่างคนนี้ กับข้าวที่แม่ทำชอบอะไรมากที่สุดแบบวันนี้ถ้าตื่นมาเจอแกงนี้อุ้ยรักแม่มาก
แกงเขียวหวาน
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 มีไหมเอกไหม
ไม่มี แกงเขียวหวานจะบอกให้แม่ทำตลอดแม่เดี๋ยวกลับมาขอแกงเขียวหวาน เป็นเมนูที่กินได้ตลอด ข้าวของแม่
มาเราทำขนมกันเลยไหมแม่มารอละต่อไปคุณแม่จะให้เราทำสาคูไส้หมูไส้อะไรจ้าแม่ สาคูไส้หมู
สาคูกัน
ทำสาคูกันบอกเลย
นึ่งออกมาเรียบร้อยค่ะทุกคนนี่
ดูแบบน่ากินมากเนี่ยขอชิมเลย
หอมมากหอมกระเทียมเจียวมาก
มาชิมกันนะฮะทุกคน
ร้อนไหม หอมไหม
ร้อนแต่กินได้
อันนี้คือของโปรดโบ๊ทปะ
ของโปรดผมว่าผมจะกินขนมปังกลมมากกว่า
อร่อยเหมือนสาคูมืออาชีพเลยอ่ะ
ก็แม่ทำขาย
จริงอร่อยมาก
อร่อย
ผ่านฮะอร่อย
โอ้ไส้อร่อยเจอหมูในไส้เหรอ
นี่เหรอ อาจจะมีจริงอ่ะ
ไส้หมูอ่ะ
อ๋อสาคูไส้หมูมีหมูสับจริงเหรอ
มีหมูสับ มันจะเป็นคือหมูหวานนะ
สาคูไส้หมูไม่มีหมู
หรือว่าที่บ้านทำหมูเล็กวะ
อาจจะใช่หมูสับมันเป็นหมูสับอันนี้เจอหมูร้านแรกเลยรู้ป่ะที่กินแล้วรู้สึกว่ามีหมูอ่ะคือร้านอื่นอะกินไปรู้สึกเหมือนมันเป็นถั่วอะไรอย่างนี้
ใช่แต่อันนี้หมูเยอะ
เจอหมู
สาคูไส้หมูจริง
อร่อยมาก
อร่อย
วันนี้ก็สนุกสนานกันเวอร์
ได้รู้ว่าโบ๊ทเป็นคนยังไงเนาะเอาจริงชีวิตโบ๊ทคล้ายๆพี่นะแบบติดเกมบ้างไม่ตั้งใจเรียนคนเป็นยูทูบเบอร์ดังแน่เลยดูตรงแล้ว โบ๊ทไทม์ปะเนี่ยชื่อช่องใหม่โบ๊ททอยโบ๊ทไทม์
ชื่อช่องคิดกับเพื่อนมาแล้วครับ
ชื่ออะไร
ออเดอร์
ออเดอร์
ทางคอนเทนต์เกี่ยวกับ
ตอนที่แบบว่าเหมือนโอฮาน่าในยุคเก่าเป็น feel แบบว่าทำอาหาร
โอฮาน่ายุคเก่าเขา
แต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้น
รอชมความสำเร็จของน้อง
โอเคครับก็ขอให้น้องโบ๊ทนะเป็นยูทูบเบอร์ที่เก่งกาจขึ้นมานะทุกคนนะก็เป็นแบบเผื่อเราจะได้ collab กันในอนาคตนะทุกคนนะเราดูครับว่าจะเป็นไงวันนี้พวกเราหมดขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย